ศีลธรรมไม่ใช่คำโบราณที่อยู่แต่ในตำรา แต่คือรากของความเป็นมนุษย์ ที่ทำให้สังคมยังคงยืนอยู่ได้ ทุกยุคสมัยมีแสงและเงาในใจคน ความดีอาจไม่ดังเท่าความฉาบฉวย แต่ก็ยังคงงดงามอยู่เงียบๆในมุมเล็กๆของโลกใบเดิม หลายคนอาจเริ่มเหนื่อยกับการซื่อสัตย์ในสังคมที่ยกย่องความฉลาดเอาเปรียบ แต่ถึงอย่างนั้น ศีลธรรมก็ยังเป็นเหมือนกลิ่นของอากาศที่มองไม่เห็นแต่จำเป็นต่อการหายใจ เมื่อความจริงใจเริ่มกลายเป็นของหายาก ผู้คนเริ่มระแวงมากกว่าศรัทธา แต่ยังมีบางคนที่เลือกจะไม่เปลี่ยนตัวเอง แม้ต้องเดินสวนทางกับกระแสของโลก เพราะในที่สุด สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครองได้ แต่คือวิธีที่ใช้ใจกับทุกสิ่งรอบตัว ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่กลับมีไม่กี่คนที่กล้าจริงใจกับกันจริงๆ บางคนพูดดี แต่ใจแอบคำนวณ บางคนยิ้มให้ แต่ไม่เคยเปิดใจให้ใครได้เห็น ไม่ใช่เพราะทุกคนเลวร้าย แต่เพราะความกลัวกำลังกลืนความจริงใจให้หายไปช้าๆ กลัวจะเสียผลประโยชน์ กลัวจะดูอ่อนแอ กลัวว่าเมื่อเปิดใจจะโดนทำร้ายกลับมา ความสัมพันธ์ในสังคมจึงเริ่มเปราะบาง ผู้คนเรียนรู้ที่จะยิ้มโดยไม่รู้สึก พูดคำว่ารักโดยไม่แน่ใจ ช่วยเหลือกันเพื่อหวังผลตอบแทน แต่ในอีกมุมหนึ่งยังมีคนที่เลือกจะซื่อสัตย์กับความรู้สึก แม้ต้องถูกมองว่าเชื่องช้าไม่ทันโลก เพราะบางคนเข้าใจว่า โลกอาจไม่ต้องการคนเก่งที่สุด แต่อยากได้คนที่ยังมีใจอยู่ในความเก่งนั้น ความจริงใจไม่ใช่สิ่งที่พูดให้ใครเชื่อได้ แต่คือสิ่งที่คนสัมผัสได้ จากการกระทำเล็กๆที่ไม่ต้องอธิบาย เมื่อคนหนึ่งกล้าเริ่มทำสิ่งถูกต้อง อีกคนจะกล้าทำตาม เมื่อคนหนึ่งเลือกให้อภัย อีกคนจะกล้าเชื่อในมนุษย์อีกครั้ง ศีลธรรมอาจดูเงียบ แต่เมื่อมันถูกกระทำ มันจะส่งเสียงดังที่สุด โดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดเลย ในความสัมพันธ์ของผู้คน ศีลธรรมไม่ใช่กฎข้อบังคับ แต่คือขอบเขตที่ทำให้ใจยังอยู่ในรูปทรงของความเป็นคน ผู้คนอาจไม่ต้องดีพร้อม แต่อย่าให้ใจด้านชา อย่าให้ความเฉยชากลืนความอบอุ่นที่เคยมี บางครั้งแค่พูดความจริงอย่างอ่อนโยน ก็อาจช่วยรักษาความสัมพันธ์หนึ่งเอาไว้ได้ แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ทำร้ายใคร ก็ถือว่าทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นอีกนิดแล้ว คนส่วนมากในวันนี้อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความจริงใจควรมีหน้าตาแบบไหน เพราะคุ้นชินกับการแสร้งให้ดูดี มากกว่าการซื่อสัตย์กับความเป็นจริง แต่ในความซื่อสัตย์ที่เงียบสงบ มีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ พลังที่สามารถทำให้คนรอบข้าง เริ่มกลับมาเชื่อว่าโลกยังไม่หมดความดี เพราะความจริงใจเพียงเล็กน้อย สามารถต่อชีวิตให้ศีลธรรมอยู่ต่อได้อีกนาน เหมือนแสงแดดที่ลอดเมฆ อาจไม่แรง แต่เพียงพอให้คนรู้ว่ายังมีแสงอยู่ตรงนั้น ความสัมพันธ์ของคนรอบตัวในปัจจุบันไม่ได้พังจากเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไป แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คนมองข้าม เช่น คำพูดที่ขาดความเคารพ การเอาเปรียบกันในเรื่องเล็กน้อย หรือความไม่ซื่อสัตย์ที่คิดว่าคงไม่มีใครรู้ เมื่อสิ่งเล็กๆ เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆ ความไว้ใจก็ค่อยๆ ถูกบั่นทอน และเมื่อถึงวันหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่อธิบายไม่ได้ สังคมจำนวนมากเต็มไปด้วยผู้คนที่พูดถึงความรัก แต่ลืมพูดถึงความรับผิดชอบ พูดถึงความเข้าใจ แต่ไม่เคยเข้าใจจริงๆ และพูดถึงความสามัคคี แต่ไม่เคยเสียสละเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริง หลายครั้งความสัมพันธ์พัง เพราะต่างฝ่ายพยายามเอาชนะกัน มากกว่าพยายามเข้าใจกัน ความคิดที่ว่าคนใดคนหนึ่งต้องถูก อีกคนต้องผิดทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นสนามรบ แทนที่จะเป็นที่พักใจ ในความเป็นจริง ความสัมพันธ์ไม่ต้องการคนเก่ง แต่ต้องการคนที่มีศีลธรรมและจริงใจ เพราะศีลธรรมคือขอบเขตที่ปกป้องไม่ให้ทำร้ายกัน และความจริงใจคือสะพานที่เชื่อมให้ยังเข้าใจกันได้ หากมองลึกลงไป ความสัมพันธ์ที่มั่นคง มักเกิดจากคนที่ยังมีความละอาย ละอายต่อการโกหก ละอายต่อการทรยศ และละอายต่อการใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ ศีลธรรมจึงไม่ใช่สิ่งโบราณ แต่คือเกราะที่ปกป้องความสัมพันธ์จากการแตกสลาย เพราะเมื่อใดที่ศีลธรรมเงียบ ความสัมพันธ์ก็เริ่มพูดด้วยผลประโยชน์แทนคำว่ารัก และเมื่อใดที่ความจริงใจหายไป ความสัมพันธ์ก็เหลือเพียงเปลือกของความคุ้นเคย ถึงแม้โลกจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่คนที่มีศีลธรรมก็ยังเป็นเหมือนโคมไฟที่ช่วยให้เรารู้ว่าที่ไหนยังคงมีความอบอุ่น และคนที่มีความจริงใจก็เหมือนเมฆก้อนที่รอโปร่งเมฆบาง เพื่อให้แสงรังได้ผ่านเข้ามา ศีลธรรมอาจไม่ใช่คำตอบของทุกปัญหา แต่มันคือรากฐานของชีวิตที่มั่นคง ความจริงใจอาจไม่ทำให้ชนะเร็ว แต่มันทำให้หลับตาอย่างสงบในทุกคืน สังคมอาจยังคงเต็มไปด้วยการแข่งขัน แต่ถ้ามีบางคนยังเลือกทำสิ่งที่ถูก แม้ไม่มีใครมองเห็น โลกใบนี้ก็ยังมีแสงเล็กๆ ที่คอยเตือนว่า มนุษย์ยังมีหัวใจ บางครั้ง คนไม่ต้องยิ่งใหญ่ เพียงแค่มีศีลธรรมในวันที่คนส่วนมากละเลย ก็เพียงพอที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนอยากทำความดี ในวันที่โลกยังหมุน เสียงของศีลธรรมอาจแผ่วเบา แต่ไม่เคยหายไปจากจิตใจของผู้ที่ยังเชื่อในความดี เพราะสุดท้าย สิ่งที่คงอยู่ไม่ใช่ชื่อเสียงหรือคำชื่นชม แต่คือความสงบและความรู้สึกในใจของคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่ทำร้ายใคร และในวันที่ศีลธรรมเริ่มกลับมาอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของผู้คนก็อาจกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม